สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาคุยเรื่องแมนเชสเตอร์ซิตี้กันสักหน่อย ล่าสุดเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งออกมาแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกับเอเวอร์ตันวันเสาร์นี้ มีประเด็นร้อนๆเพียบเลย ทั้งเรื่องแจ็คกรีลิชที่กำลังฟอร์มดีกับเอเวอร์ตัน เออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยิงกระจาย และข่าวร้ายนิดๆเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโรดรี้ เริ่มที่แจ็คกรีลิชก่อนเลยครับ แข้งหนุ่มวัย 30 ปีที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเอเวอร์ตันตั้งแต่เดือนสิงหาคม หลังจากที่หลุดจากตัวเลือกอันดับต้นๆในทีมซิตี้ ตอนนี้เขากลับมาเฉิดฉายอีกครั้งที่กูดิสันพาร์ค เป๊ปถึงกับยอมรับว่า แจ็คมีอิทธิพลมหาศาลในเกมของเอเวอร์ตันตั้งแต่วันแรกเลย เขาได้ลงเล่นต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการ ผมดีใจจริงๆ ที่เขาได้กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง แต่น่าเสียดาย เกมวันเสาร์นี้กรีลิชจะลงเล่นไม่ได้ เพราะกฎห้ามนักเตะยืมตัวเจอกับต้นสังกัด เป๊ปถึงกับบอกว่า ถ้าผมเป็นผู้บริหารสักคนในอังกฤษ ผมจะเปลี่ยนกฎนี้ซะ มันน่าสนุกกว่านี้ถ้าเขาได้เล่น เป๊ปยังบอกอีกว่าเขายังไม่ได้คุยกับกรีลิชตั้งแต่ย้ายไป แต่หวังว่าจะได้เจอกันที่เอติฮัดวันพรุ่งนี้ ที่สำคัญ เป๊ปยังทิ้งท้ายถึงโอกาสที่กรีลิชจะกลับมาที่แมนซิตี้ในอนาคต เขาบอกว่า แจ็คยังมีสัญญากับเราอีก1 ปี หลังจากที่เกิดขึ้นตอนนี้ บางทีแมนซิตี้อาจจะอยากได้เขากลับมา แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรๆมันยังเกิดขึ้นได้อีกเยอะ มาต่อที่เออร์ลิงฮาแลนด์เครื่องจักรถล่มประตูของซิตี้ บอกเลยว่าตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้ว 21 ลูกจาก 12 นัด โดยเป็นการยิงรวมทั้งกับซิตี้และทีมชาตินอร์เวย์ สถิตินี้มันน่าเหลือเชื่อมาก โดยเฉพาะในเกมทีมชาติเมื่อเร็วๆนี้ ยิง 5 ลูกใส่มอลโดวาเมื่อกันยายน และแฮตทริกใส่อิสราเอลเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ช่วยให้นอร์เวย์ใกล้จะได้ไปฟุตบอลโลก 2026 ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1998 สำหรับซิตี้ ฮาแลนด์ลง 9 นัดในลีก ยิงไป 12 ประตู มีแค่นัดแพ้สเปอร์สเมื่อกันยายน ที่กองหน้าร่างยักษ์ยิงไม่ได้ รวมแล้วตั้งแต่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ปี 2022 เขายิงให้ซิตี้ไปแล้ว 136 ประตู เป๊ปถึงกับบอกว่า ถ้าผมเป็นโค้ชทีมคู่แข่ง ผมคงต้องส่งเซนเตอร์แบ็ก4 คนไปประกบเขา แถมยังยกย่องว่าในโลกฟุตบอลมีนักเตะแค่ 4 5 6 หรือ 10 คนที่เปลี่ยนเกมได้ และฮาแลนด์คือหนึ่งในนั้น เรามีเขาและหวังว่าเขาจะอยู่กับเรานานๆ เมื่อถามว่าเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของฮาแลนด์หรือเปล่า เป๊ปตอบชัดๆว่า ผมว่าใช่เลย เขาดูดีมาก ไม่ใช่แค่เรื่องยิงประตู แต่หลายๆ อย่างในเกมของเขามันสุดยอด ตอนนี้ฮาแลนด์กำลังพีคสุดๆ เป๊ปบอกว่าไม่ต้องไปจัดการอะไรพิเศษเลย เพราะน้องอยู่ในโหมดที่ไม่ต้องเคาะก็ยิงได้ แต่เป๊ปก็แซวว่ายังไงเขาก็ต้องมีช่วงฟอร์มตกบ้างแหละ เพราะยิงแบบนี้ตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าถึงวันนั้น ผมและทีมจะอยู่เคียงข้างเขาแน่นอน มาถึงข่าวที่ไม่ค่อยดีสำหรับซิตี้กันบ้าง ซึ่งก็คือเรื่องของโรดรี้ มิดฟิลด์ตัวเก่งเจ้าของบัลลังก์ดอร์ 2024 จะชวดลงเล่นในเกมนี้แน่นอนแล้ว เขาเจ็บต้นขาจากนัดชนะเบรนท์ฟอร์ดก่อนเบรกทีมชาติ ซึ่งลงได้แค่ 21 นาที ซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บล่าสุดต่อจากที่เจ็บเข่าพักยาวเกือบทั้งฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้โรดรี้ลงเต็ม 90 นาทีแค่ 2 นัดเองนะ เป๊ปบอกว่า พรุ่งนี้เขาไม่พร้อมลงแน่ ๆ ส่วนจะพักนานแค่ไหนผมก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นโรดรี้กลับมาคุมเกมแดนกลางของซิตี้อีกเมื่อไหร่ โรดรี้คือหัวใจในแดนกลางของซิตี้พอหลังจากขาดเข้าไป แดนกลางของซิตี้ก็ดูเหมือนจะไม่แน่นปึกเหมือนเดิม ปิดท้ายด้วยมุมมองของเป๊ปเกี่ยวกับทีมนะครับ หลังจากที่ซิตี้เสียแชมป์ลีกให้ลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเป๊ปยอมรับว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยดี ฤดูกาลนี้เขามองว่าทีมเราดีขึ้นเยอะในทุกเกมเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้ว ผมเห็นอะไรหลายอย่างที่เราทำได้ดีขึ้น นั่นคือพลังที่ทำให้ผมยังสู้ต่อ เป๊ปตั้งเป้าว่าจะพาทีมกลับไปลุ้นแชมป์ให้ได้ในช่วงท้ายฤดูกาล มีคนถามด้วยว่าเป๊ปจะพักบ้างไหม หลังคุมซิตี้มา 9 ปีกว่าแล้ว เพราะคาร์เลส พลานชาร์ดอดีตนักวิเคราะห์ของซิตี้บอกว่าเป๊ปน่าจะต้องพักเพื่อชาร์จพลัง เป๊ปหัวเราะและบอกว่า เขาพูดถูกแหละ แต่ผมจะเริ่มคิดเรื่องนี้ในปี 2035 โน้น ตอบแบบนี้แฟนบอลแมนซิตี้ยิ้มร่ากันเลยทีเดียว แม้ว่าจะเพิ่งต้นฤดูกาลแต่ศึกพรีเมียร์ลีกก็ยังคงความเข้มข้นเหมือนเดิม และก็น่าจะยังเป็นกลุ่มทีมเดิมๆ ที่ขับเคี่ยวไล่ล่าแชมป์กันอยู่ ก็คืออาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และม้ามืดที่มองข้ามไม่ได้อีกทีมก็คือเชลซี ศึกนี้คงต้องลุ้นกันยาวๆว่า ทีมใดจะยืนระยะได้ดีกว่ากัน